สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชมนิคมออนทัวร์ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ ขออภัยนะครับ พอดีอัดวิดีโอไว้แล้วก็เสียงหายนะครับ ไฟล์หายไปนะครับ มีแต่ภาพนะครับ ผมก็เลยต้องมาบรรยาย อีกรอบนะครับผม วันนี้ก็เป็นบรรยากาศ พามาอัปเดตกองฟางข้าวนะครับผมเพิ่งขึ้นเสร็จนะครับ แล้วก็มาเดินดูทุ่งนานะครับ ดูวัว กินหญ้านะครับ พอ เกี่ยวเสร็จสักพักหนึ่งก็จะมีลูกข้าวนะครับ มาผูกวัวกันตามทุ่งนานะครับผม บรรยากาศเราก็จะเดินไปดู กองฟางนะครับ นี่คือกองฟางที่ผมได้ ขึ้นนะครับในวันนี้นะครับ เป็นการอัปเดตการทำงานของผมกับพ่อนะครับ วันนี้ นะครับ ครับวันนี้ก็ได้หลายเที่ยวอยู่นะครับ ผมลากมา จากตรงนี้นะครับ ครับนี่เป็นบ่อน้ำนะครับ ที่พ่อใช้รถ ผักนะครับสวนครัว ห่างจาก ต้องหิ้วไปนะครับ ประมาณ 30 เมตรนะครับ ครับนี่บ่อขุดไว้กินปลานะครับ นี่ครับช่วงเช้าๆก็จะมีหลังจากเอาลากฟางเสร็จก็จะมารดน้ำ ผักนะครับผม ครับผม นี่นะครับ เป็นกิจกรรมเช้าๆนะครับ ปลูกไว้กินเองพอได้ประหยัดรายจ่ายนะครับ งานแบบนี้ก็ คือทำให้กับ พอบริหารร่างกายนะครับ ให้มีงานทำตอนเช้าแล้วก็ เงินปลูกผักปลูกพืชผักปลอดสารไว้กินเองนะครับ นี่ก็ประหยัดเช้าหนึ่งก็หลายหลายบาทนะครับกว่าเราจะซื้อผักไปทำอาหารแบบนี้ปลูกกินทั้งปีนะครับพ่อผมทำแบบนี้แล้วก็ฟางก็ ส่วนมากเขาก็จะอัดกันแล้ว แต่ว่าพ่อก็ยังทำเอาขึ้นเองอยู่เพราะว่าคำนวณต้นทุนแล้วก็โอ้ หลายบาทอยู่นะครับ นี่คือผักที่พ่อ หลังจากเพาะเม็ดก่อนแล้วก็ต้นกล้าขึ้นมาแล้วก็มาแยกปลูกนะครับ ผัก นะครับผม ผักกวางตุ้งผักกาดดอกคะน้านะครับ นี่จะเอา พอมาเขาเรียกว่าแปะนะครับ บ้านผมมาแปะให้มันติดก่อนให้มันติดมันจะโดนแดดก่อน ก็ใช้ฟางมาคลุมไว้บังแดดสัก2 วันนะครับ ค่อยเอาออกให้ผักมันให้รากมัน ได้ดูดซับอาหารก่อนนะครับ ถึงจะเอาฟางออกนะครับ ถ้าเสียบไปเลยก็มันจะเหี่ยว มันจะเหี่ยวเฉานะครับ มันจะทำให้ตายได้นะครับ ให้มันนี่ก็คือให้มันฟื้นเร็วนะครับ นี่เป็นเทคนิคของพ่อนะครับ วิธีการปลูกผัก นะครับผม นี่เรียงไว้ประมาณ2 วัน ต้องเพาะเม็ดก่อนแล้วก็แยกแปลงออกมาปลูกขยายให้มันแตกกอขึ้นนะครับ ให้มันมีกอ นะครับ นี่ก็กินไม่ทันแล้วครับแค่นี้ ครับผมนี่เป็นวิถีชีวิต ช่วงเช้าๆนะครับผมนี่ก็ถือว่าโอ้ได้พึ่งพาตัวเองเยอะนะครับอย่างฟางนี่ก็โอ้ ประหยัดเงินไปตั้ง 6-7 พันแล้วก็ผักพวกนี้ก็โหเวลาซื้อกินก็พอนับรวมๆกันหลายวันเข้าก็หลายร้อยนะครับเงินที่ต่างจังหวัดนี้ก็หายากนะครับเราก็ต้องพยายาม พึ่งพาตัวเองแบบพอเพียงให้เยอะที่สุดนะครับ ในเรายังทำได้อยู่นะครับก็ทำไปเรื่อยๆเป็น งานประจำงานช่วงเช้านะครับผมนี่ เจอฟักทองนี่ปลูกยากมากนะครับ ที่บ้านผมนี่ เราลงทุนเม็ดแค่10 บาทเอง รอบที่แล้วประมาณช่วงเดือนสิงหากันยานี่ผมได้แค่3ลูกเองนะครับไม่ประสบความสำเร็จนะครับในการปลูกฟักทอง ของพ่อผมนะครับผม ครับวันนี้ก็ออกมาทำงานช่วยพ่อก็ เก็บคลิปมาให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับ เสียดายนะครับเสียงไม่งั้นก็จะได้เสียงนกเสียงธรรมชาตินะครับ อัดไม่ติดก็เสียดายอยู่เหมือนกันก็ต้องมาบรรยายนะครับผม บรรยากาศบางอย่างบางสิ่งบางอย่างก็จะ ขาดหายไปหน่อย <laughs> เสียงนกเสียงกา <laughs> ครับผม นี่ เป็นทุ่งนาหลังการเก็บเกี่ยวล่าสุดนะครับของนาแปลงนี้ ครับผมจะขอจบคลิปแล้วก็ ดูบรรยากาศยาวๆ พร้อมกับลากันตรงนี้ไปเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ